โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ อ่า ในวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ก็ อ่า วันนี้เป็นช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับ อ่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเข้าสู่ Random Set นะครับ ผม มีอะไรที่อยากจะมาถามเพื่อนๆหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆนะครับ ก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคมแล้วถูกปะ แน่นอนพอเป็นช่วงมีนาคมบางโรงเรียนก็น่าจะน่าจะนะน่าน่าจะมีบางโรงเรียนที่เริ่มปิดเทอมกันแล้วนะครับ หรือบางโรงเรียนยังเปิดอยู่แบบ อาจจะยังเปิดอยู่แหละ แต่อยู่ระหว่างการสอบปลายภาคนะครับ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า มีอ่าโรงเรียนของเพื่อนๆเนี่ยที่เพื่อนๆเรียนอยู่หรืออยู่ณขณะเนี้ย มีโรงเรียนอ่ะโรงเรียนของเพื่อนๆโรงเรียนไหนที่เริ่มมีปิดอ่ะปิดเทอมแล้วบ้างนะครับ หรือบางโรงเรียนยังเปิดอยู่แต่อยู่ระหว่างการสอบก็มาแชร์บอกผมใต้คลิปด้านล่างได้เออผมอยากทราบนะนะครับ ก็ลอง <laughs> มาคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ยังไงก็ ใครที่โรงเรียนยังยังไม่ปิดหรืออยู่อยู่เอ่ออยู่ระหว่างการสอบเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆสอบให้ได้คะแนน ดีๆกันทุกคน แล้วก็ขอให้ได้เกรดสี่กันทุกคนกันละกันเนาะนะครับ ยังไงเกรดสี่นี่ก็ คือได้ได้ได้ก็ยิ่งดีนะ <laughs> เพราะว่ายิ่งได้เกรดสี่หลายวิชาเนี่ย เกรดเฉลี่ยเราก็จะก็จะดีขึ้นตามไปอ่ะ อ่านะครับอ่ะประมาณนี้ มา เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ นอกจากบางโรงเรียนที่ เริ่มน่าจะเริ่มใกล้ปิดเทอมแล้วในขณะที่อากาศบ้านเราตอนนี้โหร้อนนะ ร้อนมาก ร้อนนี่ ผมต้องอาบน้ำหลายรอบอะ่ะ คือมันมันมันร้อนจนแบบ ไม่ไหวอะ่ะขนาดแบบตอนกลางคืนก็ยังร้อนนะ เพราะว่าบ้านผมอะ่ะ คืออากาศมันอบอ้าวไง พอมันโดนแดดมาตั้งแต่ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอ่ะ พอพอตกเย็นมาปุ๊บ ถึง ถึงตอนเย็นแล้วอ่ะ ในบ้านมันก็ยังร้อนนะครับ คือผมก็ต้องไปอยู่นอกบ้านแบบ นั่งนอกบ้านอะไรสักนิดนึงเพราะว่านอกบ้านมันเย็นอยู่แล้วไง แต่พออยู่ในบ้านมันยังร้อน คือต้องให้เวลามันผ่านไปสักสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยบ้านจะเริ่มเย็นละ นะฮะพออากาศมันอบมาตั้งอบอบจะพูดยังไงอบร้อนมะ <laughs> เออไม่รู้จะพูดใช้ศัพท์อะไรดีครับ ประมาณนี้ แต่ก็น่าจะยังผมไม่รู้นะว่ามีบางจังหวัดไหนบางที่อากาศยังเย็นๆหนาวๆอยู่แต่ส่วนใหญ่ ผมว่าบางจังหวัดน่าจะเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะ พอเข้าฤดูร้อนนี่ปุ๊บโอ้โหร้อนมากแล้ว ร้อนตับแลบเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ มาหนึ่งสองสาม โอ้ได้ผู้กล้ากลับมาผู้กล้าหาญนะครับ รอบนี้สุ่มได้ผู้กล้าหาญกับ คิตตี้นะครับ เป็นคิตตี้เหรอ อืม อ่ะเล่นเล่นเซตตามนี้ก็ได้ครับ ส่วนสมบัติที่สุ่มได้นะครับ ก็จะเป็น ตามนี้นะครับ ก็จะมีตุ๊กตาผีใช่ปะ อ่าถูกแล้วฮะตุ๊กตาผีมีออนโยน อ่าอีตาชีส แล้วก็สมบัติสุดท้ายนะครับ เป็นจรวดแครอทนะครับ ที่สุ่มได้เนาะสำหรับเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่สุ่มได้นะครับ จะเป็นเพชรของคุกกี้นินจานะครับ ก็คือผีน้อยนั่นเอง ก็คือตัวนี้ มาเข้าสู่ช่วง random set เลยนะครับ มาเริ่มวิ่ง เนี่ยณเวลาที่ผมถ่ายคลิปเนี้ย โหร้อนฮะ <laughs> เริ่มเข้าหน้าร้อนแบบจริงๆจังๆ หน้าหนาวก็หมดโปรไปแล้วครับ ต้องรอหน้าหนาวทีคือ ปีถัดไปเลยฮะ สุ่มได้เซตนี้นี่ เซตนี้น่าจะวิ่งได้ไม่ค่อยนานนะ เพราะว่าเป็นเซตระดับคุกกี้ระดับ common นี่ไง ต้องกล้าหาญ ชอบตอนมันแสดงความสามารถนะ ขึ้นข้อความว่าต้องกล้าหาญ โอเค bonus time ครับ เฮ้ยผีน้อยนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ความสามารถมันคือช่วยขึ้นจากหลุมใช่ปะ แต่ถ้าโดนช่วยขึ้นจากหลุมเนี่ย คะแนน ก็จะ นำคะแนนตรงส่วนเนี้ยไปไปทดแทนแบบยังไงอะช่วยขึ้นจากหลุมอะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ตกหลุมเลยเนี่ย ก็จะนำคะแนน ก็จะนำคะแนนตรงนี้ฮะไป เขาเรียกยังไงอะ แบบมันจะเพิ่มคะแนนให้ตอนจบอะฮะหลังจากที่ คุกกี้เลือดหมด อ่าเลือดหมดอะ สำหรับตัวผัดสอง อ่าเนี่ยไหมมันจะบวกไปหกสิบล้าน ก็คือมันจะบวกคะแนนให้ตอนจบ แต่ถ้าเราตกหลุมเนี่ย มันก็จะไม่ทด อ่า จะไม่ทดคะแนนให้อะเนาะตอนจบ เพราะว่าคะแนนเนี่ยถูกหักไปไปตอนเนี่ยช่วยช่วยขึ้นจากหลุม อ่ะประมาณนั้น อ่ะจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วง Random Set ประจำสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ใน part นี้เนาะ มาเรามาเดินกระดานกันสักหน่อยฮะ ก่อนจบคลิป อันนี้ผมเดินไปได้แล้วประมาณแปดรอบแล้วนะ เหลือรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนี่ก็จะเป็น คริสตัลสองพันนะครับ หรือเพชรสองพันโอเคมา ถ้าเดินได้หกเก้านี่ ถึงเส้นชัยไวเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันต้องได้หกอย่างนี้ฮะ จะได้ถึงเส้นชัยไวๆ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เนาะผมอยากทราบว่า อ่าโรงเรียนของเพื่อนๆเนี่ยอ่ามีใครแบบเริ่มปิดเทอมกันแล้วบ้างหรือ หรือใครที่ยังไม่ปิดก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ว่าเอ้ยว่าอ่าสอบปลายภาคหรือยังนะครับ ก็มาแชร์บอกได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ